ชีวธุ์ไส้เดือนฝอยกําจัดด้วงทำลายใบยและรากมะนาวภาพแสดงตัวเต็มวัยของด้วงทำลายใบยมะนาวตัวเต็มวัยจะผสมพัน์ธในช่วงกลางคืนและตัวเมียจะวางไข่ในดินไข่ฟักเป็นตัวหนอนเข้าทำลายรากมะนาวเกษตรกร,ร,กรมักใช้วิธีเก็บทิ้งทําให้สิ้นเปลืองเวลาและแรงงานจำนวนตัวมแมลงด้วงที่เก็บได้ต่อมะนาวหนึ่งต้น มีจำนวนมากกว่าหนึ่งตัวต่อต้นไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยมีประสิทธิภาพในการกำจัดมแมลงด้วงได้ทั้งตัวเต็มวัยและระยะตัวหนอนในดินสามารถเพาะขยายไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยใช้เองได้ตามเทคโนโลยีการผลิตของกรมวิชาการกเกษตรการแยกไส้เดือนฝอยออกจากก้อนฟองน้ำเพื่อนำไปใช้กำจัดมแมลง เริ่มจากการน,นำก้อนฟองน้ำมาใส่ในภาชนะที่มีน้ำสะอาดใช้มือบีบก,ก้อนฟองน้ำให้ไส้เดือนฝอยหลุดออกมาอยู่ในน้ำและเอาฟองน้ำนั้นทิ้งไปเทน้ำที่มีไส้เดือนฝอยลงในถังพลาสติกเติมน้ำให้ครบ20ลิตรแล้วนำไปราดโคนต้นมะนาวในช่วงเช้าหรือเย็นจำนวน2ลิตรต่อต้นอัตราไส้เดือนฝอยหนึ่งถุงเพาะต่อน้ำา20ลิตร เราจะได้ไส้เดือนฝอยเฉลี่ย15ด้านตัวราดโคนต้น2-3ครั้งห่างกัน5วันคำแนะนำวิธีการใช้ไส้เดือนฝอย 1. ควรใช้ในช่วงเย็นเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดบดบ 2. ราดบริเวณโคนต้นเพื่อให้ถูกตัวมแมลงให้มากที่สุด 3. ควรถังน้ำบ่อยครั้งเพื่อป้องกันไส้เดือนฝอยต,ตกตะกอน 4. ผลผลิตไสเดือนฝอยที่ได้จากการเพาะเลี้ยง7วันควรนำไปใช้ให้หมดภายใน5-7วันสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรสำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพหมายเลขโทรศัพท์02-940-7432สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที K ่1จังหวัดเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์ 053114121สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่2จังหวัดพิษณุโลกหมายเลขโทรศัพท์055311990สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่3จังหวัดขอนแกน่นหมายเลขโทรศัพท์043342716สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่4 จังหวัดอุบลราชธานีหมายเลขโทรศัพท์045 200 422สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่5จังหวัดชัยนาทหมายเลขโทรศัพท์056 105 070สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่6จังหวัดจันทบุรีหมายเลขโทรศัพท์039 397 134 สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่7จังหวัดสุดราษฎร์ธานีหมายเลขโทรศัพท์077259445สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่8จังหวัดสงขลาหมายเลขโทรศัพท์074445905